ความเสี่ยงมันอยู่ตรงที่ว่าตอนเดือนเมษาเนี่ยน้ำมันเมื่อเทียบกับเดือนมีนาเนี่ยมันปรับลดลงแต่พฤษภาเมื่อเทียบกับเมษายังไงน้ำมันก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นอาหารก็ปรับเพิ่มขึ้นก็กลายเป็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนพฤษภาเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นผมว่าเสี่ยงมันจะไม่ใช่เบาๆแค่ 8.1% ผมกะว่ามันน่าจะต้องออกมาประมาณสัก 8.27% ซึ่งถ้าออกมา 8.27% จริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้นตลาดก็จะตกใจเฮ้ย
อืม ครับครับ
เงินเฟ้อกลับมาอีกแล้วก็จะกลัวอีกว่าอย่างนี้การประชุม
อืม
FOMC ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้เนี่ย
ครับ
FED อาจจะส่งเสียงเข้มออกมาทุกวันนี้ไม่เข้มหรอทุกวันนี้ก็เข้มแล้วนะครับ
<chuckles>
แต่มันยังมีพื้นที่ที่จะทำมากกว่านี้อีกเช่นทุกวันนี้เข้มแต่ตลาดรับรู้แค่ว่า
อืม ครับ
FED อาจจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5% แค่พฤษภามิถุนากรกฎา พอไปกันยาจะขึ้นแค่ 0.25 พฤศจิกแค่ 0.25 นะครับแล้วก็ธันวาแค่ 0.25 นี่คือที่ทุกคนรับรู้
อืม
QT อาจจะใช้แค่ถอนออกไปแค่เดือนละ 4.75 หมื่นไป3เดือนและก็อาจจะเป็น 4.75 หมื่นไปอย่างนี้ไปเรื่อยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น 9.5 หมื่น อันนี้คือของดั้งเดิมแต่ถ้าเงินเฟ้อมันมาแรงกว่าที่คิด หรือลงลากลึกกว่าที่คิดแล้วมันดูน่ากลัวจริงๆ ที่เคยคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5 0.5 0.5 พฤษภา 0.5 มิถุนา 0.5 กรกฎาคม
ครับ
แล้วจะ 0.25 กันยามันก็จะไม่เป็นแบบนั้นกันยาจะกลายเป็น 0.5 หรือพฤศจิกกับธันวาก็จะ 0.5 ยาวๆไปเลยทั้งปีไปเลยก็เป็นได้
อืมอืม
น่ากลัวน่ากลัวนะครับต้นปีดอกเบี้ยยัง 0% อยู่เลย ถ้าขึ้นรัวๆแบบนี้ปลายปีก็
อืม
3.5% นี่คือโหดมาก
อืม
นะครับในขณะเดียวกัน
ครับ
QT อย่างเงี้ยเขาอาจจะซ้อมมือกันอยู่แค่ 4.75 หมื่นล้านต่อเดือนมันจะกลายเป็น 9.5 หมื่นก็ได้ ถ้าเงินเฟ้อมันแรง
อืม
ไหมครับ
อืม
แล้วมันเป็นไปได้อย่างล่าสุดอย่างเงี้ยเจเน็ตเยเลนออกมาให้สัมภาษณ์เจเน็ตเยเลนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ FED แล้วนะเจเน็ตเยเลนบอกว่าตอนนี้ ภารกิจในการกดเงินเฟ้อลงมาเป็นภารกิจอันดับหนึ่ง ความสำคัญคืออันดับ
อืม
ไปฟังเจโรมพาเวลก่อนหน้านี้ก็บอกว่า FED ต้องกดเงินเฟ้อลงมาให้อะไรครับ ให้มันแบบว่า ให้มันชัดเจนอ่ะแล้วก็ให้มันแน่นอนอ่ะ คือเงินเฟ้อมันต้องมาถึง 2% ให้มันแบบว่า แน่นอนอ่ะแล้วก็ต้องอยู่นิ่งๆอย่างนี้ด้วยนะไม่ใช่ว่าลงมาแบบเป็น technical term ลงมาแตะๆแล้วปรากฏว่ามันไม่เสถียรเขาต้องการให้มันแน่นอนถ้าแน่นอนก็คือต้องขยี้ กดเงินเฟ้อลงมาให้เละให้ได้ แล้ววิธีการของ FED จะทำยังไงให้กดเงินเฟ้อลงมาล่ะ
อืม
FED มีเครื่องมือจริงๆแล้วก็มีเครื่องมือเยอะนะครับ แต่โดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยการทำความเข้าใจเครื่องมือของ FED ก็คือเป็นเรื่องของการใช้นโยบายการเงิน ก็ต้องใช้นโยบายการเงินเต็มตัวเท่านั้นในมุมของ FED ผมก็เลยคิดว่าแปลว่าช่วงที่ตลาดซบเซาอ่ะมันจะเป็นโอกาส
ครับ
นะครับโอกาสเนี่ยมันมีเยอะนะเช่นเราต้องอย่าลืมว่าปลายปีนี้นะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนพฤศจิกายนมันจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมในอเมริกา
ครับ
นะครับ midterm election เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย โดยตามหลักแล้วเนี่ยนะครับตลาดมักจะมีการฟื้นตัวตั้งแต่เดือนตุลา
อืม
ดังนั้นถ้าจะมีความการซบเซาเนื่องจากนโยบายการเงินของ FED แล้วก็ความซบเซาเนื่องจากความกลัวเรื่อง recession มันอาจจะแค่มิถุนากรกฎาสิงหากันยายนนี้ก็ได้ 3-4 เดือนนี้ตลาดจะซบเซา มันก็อาจจะเป็นโอกาสในการเราเข้าไปเก็บเพราะเราต้องอย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีความสัมพันธ์กับโจไบเดนมากเนื่องจากว่าเก้าอี้ Senate เดโมแครตกับรีพับลิกันมันพอฟัดพอเหวี่ยงกัน
ครับ อืม
50-50
ครับ
50-50 เลยนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งของ House สสเนี่ยก็อาจจะชนะอยู่ไม่มาก220ต่อ200มั้งนะครับประมาณ230ต่อ200อ่ะนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มันต้องเลือกตั้งสสใหม่ทั้งหมดแล้วก็ Senate ต้องเลือกตั้ง1ใน3คะแนนความนิยมของโจไบเดนตอนนี้ห่วยแตกมาก นะครับมันก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เดโมแครตต้องพ่ายแพ้ ในสภาบน
อืม
และอาจจะลามไปถึงพ่ายแพ้ในสภาล่าง ดังนั้นในช่วงเดือนสิงหากันยาก็เป็นไปได้สูงมากที่โจไบเดนจะต้องมีการออกนโยบายที่ปลุก ทำให้คะแนนความนิยมตัวเองขึ้นมานะครับมาตรการต่างๆต้องออกมาในการที่จะคุมเงินเฟ้อให้ได้นะครับเช่นเพิ่มผลผลิตมาตรการอะไรที่เพิ่มผลผลิตได้เร็วที่สุดก็เรื่องภาษีกำแพงภาษีระหว่างอเมริกากับจีนผมว่าต้องมีการมาพิจารณาแล้วก็ลดบางส่วนลงมาอาจจะไม่สามารถลดได้ทั้งหมดนะมันเป็นเรื่องของคะแนนชาตินิยมด้วยมันคงไม่ได้มันเป็นเรื่องของความ
อา ครับ
เป็นอเมริกามันจะให้ไปยอมจีนก็ไม่ได้นะก็ต้องลดบางส่วนลงอาจจะมีพวกนี้ออกมา
อืมอืม ครับๆ
รวมไปถึงอาจต้องมีดีลพวกอิหร่านดีลซึ่งอาจจะไม่ใช่นิวเคลียร์อิหร่านนะฮะมันอาจจะแค่อิหร่านดีลเกิดขึ้นทำให้น้ำมัน output จากอิหร่านเนี่ยเข้าอเมริกาได้มากขึ้น คือมันต้องมีมาตรการที่ทำให้ผลผลิตออกมาเข้าใจความหมายป่ะวิธีทำให้กดเงินเฟ้อลงมามี2วิธีคือดูดสภาพคล่องออกหรือเพิ่มผลผลิต
ครับ
รัฐต้องเพิ่มผลผลิตลงมาผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็จะเป็นข่าวที่ทำให้ตลาดผ่อนคลายเรื่องเงินเฟ้อแล้วพอผ่อนคลายเรื่องเงินเฟ้อปุ๊บเขาก็จะผ่อนคลายเรื่อง
อืม
FED พอผ่อนคลายเรื่อง FED เขาก็จะหายกลัวเรื่อง recession
ครับ
ผมก็เลยมองว่าเราไม่ได้เดินไปสู่จุดจบมันแค่ทุกอย่างกำลังแค่จะสมดุลนะครับ ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาสะสมครับตอนนี้ถ้ามันจะซบเซานะไปอีก 2-3 เดือนเนี่ยเราก็สะสมกองทุนรวมทั้งหุ้นยุโรปหุ้นอเมริกาหุ้นจีน นะครับ
ครับ
ถ้าหุ้นไทยก็ถามว่าน่าสะสมไหมก็น่าสะสมนะครับถ้า ผมยังมองว่าโอกาสยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่มันน่าจะเกิดขึ้นได้ในปลายกรกฎาคมต้นสิงหา
อืม
แต่ถ้าฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงวันที่15มิถุนายนนี้ก็จบเลยไม่มีการยุบสภาเลือกตั้งก็อาจจะต้องไปรอปลายปีหรือรอรัฐบาลพ้นวาระในปีหน้าเลย แบบนี้หุ้นไทยไม่ต้องเล่น
ครับ
นะครับเพราะผมมองว่าความหวังเดียวของหุ้นไทยคือยุบสภาเลือกตั้งใหม่
อืม
แต่ถ้าหุ้นต่างประเทศเนี่ยหุ้นต่างประเทศผมว่ามันคำว่า
บวกแน่อาครับ
recession มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันจะแย่รุนแรงนะครับมันมีโอกาสซ่อนอยู่บางอย่าง